สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ดอกบัวแก้วอัมรานะคะ
สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากเส้นยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ นี่นะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ ค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมา เส้นที่สอง สวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้นะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ นี่ค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะเราก็จะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมานะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะเสร็จแล้วเราก็สอดไปนะคะสอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ค่ะ นะคะสอดลอดสามเส้นไปนะ ลอดตามแนวริบบิ้นไปเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ พับมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ นะคะ แล้วก็พับไปแบบนี้ จับริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะรูที่หนึ่งนี้นะ นะคะลอดสามเส้นไป นี่ค่ะหนึ่งสองสามนะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นะ พับไปแบบนี้นะ สอดไป ลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ นะคะสอดไปแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะเอามาด้านหลังนะ แล้วก็พับไปแบบนี้ค่ะ สอดไป นี่ค่ะ ดึงไปแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะนี่นะ สอดกลับไปนะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ จับสอดลอดไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้นะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้นี่ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้มานะคะแล้วก็มาสอดในรูนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะเส้นแรกไม่ต้องดึงแน่นนะ เส้นแรกกับเส้นที่สองดึงหลวมๆไว้ก่อนนะคะ นี่นะบิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป เส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้ดึงให้สุดได้เลยนะคะดึงให้แน่นได้เลยนะ นะคะ บิดมาด้านนี้ สอดไป นะคะดันขึ้นมาก่อนนะ สอดเข้าไป เส้นแรกนะคะดันเส้นแรกขึ้นมาก่อนนะคะแล้วเราก็สอดลงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดึงแต่งอีกทีหนึ่งนะเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายเราดึงมาให้สุดนะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ เราก็ดึงเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สองที่เราสอดตอนแรกนะคะนี่นะ นี่ค่ะสอดไปแบบนี้ ดึงมานะคะจัดแต่งมา ให้สวยงามนะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวนะคะยี่สิบห้าเซนติเมตรนะ จำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้ามา นี่ค่ะ สอดเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้ได้แบบนี้แล้วนะเราก็เปิดมาด้านนี้ค่ะพับริบบิ้นมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมา แล้วเราก็ดึงขึ้นด้านบนนะคะ นะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะพับลงมาด้านนี้ อันนี้คือถ้าเราถนัดไปด้านไหนได้หมดนะคะ ไปทางด้านไหนก่อนก็ได้นะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ แล้วแต่เราเลยค่ะบิดไปทางนั้นไหนก่อนก็ได้ นะคะ นะจะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบน ใต้ปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับขึ้นไปนี้ใต้ปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะสอดกลับขึ้นไป แล้วเราดึงเราก็ดึงเส้นไว้ด้วยนะคะเวลาเราสอดกลับขึ้นไปนะ จับดึงเส้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับด้านนี้นะคะตะแคงมาพับมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นะ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมา แบบนี้ นี่ค่ะ พับมานะ บิดเป็นกรวยมา นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ พับกลับขึ้นด้านบนนะ สอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราสอดกลับมาด้านนี้เราจะทำขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือถ้าเราสอดกลับมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านนี้นะ ถ้าเราสอดพับกลับมาด้านนี้แล้วนะคะ ก็คือเราจะทำเส้นเราจะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำกลีบอีกชั้นหนึ่งต้องพับมาด้านนี้นะคะ ต้องพับมาด้านนี้นะ ถ้าพับมาด้านนี้จะทำไม่ได้นะคะ ต้องพับมาด้านนี้นะ ถ้าจะทำกลีบเพิ่มนะคะ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านนี้นะคะ อันนี้คือเราสอดเราไม่ทำอีกแล้ว เราก็สอดกลับเก็บด้านนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวอัมรานะคะ ดอกบัวแก้วอัมราค่ะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ